วันนี้นะครับสสสเองเราก็มาสานพลังกับทุกภาคส่วนที่เป็นภาคีที่รณรงค์เรื่องของบุหรี่และก็บุหรี่ไฟฟ้านะครับซึ่งมาทุกภาคส่วนเลยในการประชุมวิชาการร่วมกันนะครับซึ่งส่วนสำคัญก็คือว่าวันนี้ทำอย่างไรให้เยาวชนรู้เท่าทันและก็กระชากหน้ากากของบริษัทธุรกิจบุหรี่ไฟฟ้าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับซึ่งส่วนสำคัญก็คือว่า ข้อมูลของ โอเบคแคร์นะครับซึ่งกองทุนเสมอภาคการศึกษาและสพฐการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยนะครับได้สำรวจเด็กประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน คนนะครับพบว่าเด็กกลุ่มนี้เคยลองสูบบุหรี่ไฟฟ้าถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีเพื่อนเนี่ยที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าจริงๆเป็นเพื่อนชวนเพื่อนนะครับแล้วเขาเห็นในสังคมสูบบุหรี่ไฟฟ้าถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับดังนั้นแปลว่าเราจำเป็นแล้วครับจะต้องหาวิธีในการที่จะระดมสรรพกำลังทุกภาคส่วนในสังคมไทยมาร่วมมือกันนะครับในการทั้งสื่อสารนะครับและก็รวมพลังทุกภาคส่วนซึ่งวันนี้จริงๆมาทั้งโรงเรียนมาทั้งเด็กนักศึกษาที่เป็นเครือข่าย Gen Z นะครับไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็มีนักวิชาการมีหน่วยต่างๆทั้งงานวิจัยทั้งภาควิชาการต่างๆต้องมานั่งวิเคราะห์ยุทธศาสตร์กันแล้วครับว่าจะทำอย่างไรต่อไปโดยที่ส่วนสำคัญคือภาครัฐนะครับทั้งรัฐบาลเองนะครับครม.ตอนนี้ก็มีแนวทางที่ชัดเจนละว่า บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นพิษภัยของเยาวชนนะครับแต่กระบวนการที่จะสานพลังกันจริงๆนะครับในการที่จะจัดการให้หมดสิ้นไปเลยอันนี้เป็นส่วนสำคัญที่ทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกันนะครับแล้วก็ภาคของ สื่อมวลชนจะเป็นกำลังสำคัญนะครับในการที่ช่วยกันสื่อสารนะครับให้เห็นพิษภัยผมอยากจะมีแมสเสจอันหนึ่งครับก็คือว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะครับทำให้อายุค่าเฉลี่ยของคนเนี่ยนะครับลดลงสิบปีแล้วก็อายุค่าเฉลี่ยของการมีสุขภาพดีลดลงแปดปี ขึ้นอยู่กับปริมาณการสูบดังนั้นในอนาคตคนไทยที่ผู้สูงอายุเป็นสังคมสูงวัยเด็กเกิดน้อยแต่ก็จะเรียนมีปัญหาเรื่องของพัฒนาการสมองแล้วยังอาจจะพิการและติดเตียงก่อนวัยด้วยก็จะเป็นปัญหาในระยะยาวกับสังคมไทยครับ